เราจะมาเก็บแตงกัน มาเก็บแตง <laughs> นี่ นี่คือหน่วยแตงใหญ่อีกแล้วพี่น้อง โตอีกแล้วนะคะ นี่ โตอีกแล้วพี่น้อง <laughs> รอบนี้คือสีได้บ่หลาย เพราะว่า เพิ่นก็เป็นบางๆแล้วเนาะ เป็นบางๆแล้วเพิ่นนะ หน่วยเพิ่นก็จะน้อย ลงไปประมาณนี้ <laughs> ม่นม่นเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นก็อวบเนาะพี่น้องนี่ <laughs> อวบมากเพิ่นนะ เพิ่นก็ยังมีหน่วยให้ได้เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ นี่รูปนี้สวย นี่ รูปนี้สวย อู้ สวยมากอะเนี่ย สวยนะคะ นี่ อู้ เวิร์ก <laughs> เขาสวย เขาสวย หนูสวยไหมเพิ่นว่า อ้อมอ้อม มามามาอ้อมอ้อมอ้อมทางนี้อ้อมมาทางนี้ เป็นอ้อมอ้อมเพิ่นว่า อ้อมอ้อมมาทางนี้นะคะ อู้ นี่ แล้วก็มาทางนี้ด้วย เป็นอ้อมอ้อมพะนะ หน่วยนี้เพิ่นก็ บ่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะคะ มีแมงเจาะ เนื่องจากว่า เป็นอินทรีย์จริงๆ ไม่ได้ใส่ยา บ่ได้บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเนาะพี่น้อง นี่ ดูฝั่งนี้สิ มีไหม เออ นี่ไง มี มีอยู่ นี่เด้ นี่ไง หนึ่งลูก นี่ ได้มาอีกสอง มีอีกไหมคะ ลูกน้อยๆสิเพิ่นก็ต้องเก็บออก เพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะพี่น้องจ้า ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ต้นเพิ่นก็ยังเขียวแล้วเพิ่นก็ยังมีหน่อยๆไปตลอดนะคะพี่น้องนี่ ลูกเล็กเขาก็ยังมีเยอะอยู่ เห็นบ่ ยังมีหน่อยๆหลายอยู่ หน่วยนี้ดิเป็นยังไง เออ แล้วเราก็จะมาฝั่งนี้บ้าง มาฝั่งนี้บ้าง นี่ เก็บหน่อยๆเพิ่นออก <laughs> เพิ่นก็เป็นหน่วยปลายเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องจ้า เป็นหน่วยปลายแล้วเพิ่นก็จะหน่วยบ่ค่อยงามปานใดนะคะ เก็บได้เลย ซุมนี้ก็เก็บได้เลย เอ้า เสียงหยัง <laughs> หน่วยน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก กระจุมกระจิม กระจุมกระจิมเพิ่นว่า อู้ได้หลายเติบพี่น้อง นู่น ได้เยอะอยู่ ปะ เดี๋ยวห้าจะไป ไปเก็บกระเจี๊ยบกัน ดูตรงนี้ก่อนว่ามีไหม มีลูกโตไหมตรงนี้ ก็จะมีอยู่น้ำปลาหยา <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีเราก็ไปป่ากระเจี๊ยบกัน ไม่มีเราก็ไปป่ากระเจี๊ยบ แตงไทยเพิ่นก็กำลังออกหน่วยเลยพี่น้อง กำลังมีหน่วยหน่อยๆนะคะ ส่วนฟักทองนี่ ฟักทองนี่ยังไม่รู้ว่าเขาจะได้กินลูกหรือเปล่า กระเจี๊ยบเพิ่นก็หน่วยใหญ่หน่วยยาวแล้วนะจะเก็บไว้ถ้าพั่มทำพันธุ์นะคะ เก็บไว้ถ้าเฮ็ดแนวปีหน้าได้นะคะนี่ซุมนี้ นี่ ก็คงจะเก็บให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะคะกระเจี๊ยบรอบนี้ กระเจี๊ยบรอบนี้ก็คงจะเก็บให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ เพราะว่า บ่มีผู้ใดถือกล่องให้นะคะ อืม ส่วนอยู่ข้างล่างนี้ก็จะเป็น กะหล่ำ ตัวนี้เป็นกะหล่ำส่วนตัวนี้ก็เป็นพริก นี่กะหล่ำ มีกระเพรา มีพริกพริกกำลังออกดอกเลยเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นกะหล่ำนะคะ ไปทางนู้นเป็นบรอกโคลี มาฝั่งทางนี้มั่ง มาฝั่งทางนี้เป็นบรอกโคลี มาฝั่งทางนี้เป็นบรอกโคลีกำลังออกดอกเลยเพื่อนๆนี่กำลังออกดอกเห็นไหมคะ บรอกโคลี นี่เห็นไหมเขากำลังออกดอกเลย เดี๋ยวก็คงจะลงมือเก็บกระเจี๊ยบนะคะ นี่ตัวนี้ดอกใหญ่แล้วนี่ดอกโตแล้วด้วยนี่ เป็นบรอกโคลีนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ มะระขี้นก มะระขี้นกก็มีหน่วยแล้วนะคะนี่ นี่มะระขี้นกเป็นก็บ่เป็นขี้นกปานใด <laughs> เป็นมีหน่วยแล้วมีหน่วยนะนี่นี่หน่วยหนึ่ง นะคะ ตัวนี้มะระขี้นก ทีนี้ก็จะเป็นข้าวโพด จะมีข้าวโพดสลับกันกับอันต้นกระเจี๊ยบไปเรื่อยๆนะคะเป็นข้าวโพดเทียนนะคะพี่น้อง นู่นไปนู่น ต่อมา ตอนนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบแล้วก็เป็นฟักทอง แล้วก็เป็น อะไรนะ แตงไทย ฟักทองแตงไทย แล้วก็มาเป็นหอมแบ่ง ตัวนี้เป็นผักหอมแบงนะคะนี่ ปลูกไว้พอได้กินพี่น้อง พาชมสวนนะคะนี่ชมสวน ตัวนี้ก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังกำลังออกลูกเลย ส่วนตัวนี้เพิ่นจะอยู่ในบ่อ ตัวนี้บริษักบริษักลักให้เพิ่นนะคะแต่เพิ่นก็จะมาเลื่อยขึ้นลักตัวนี้ กำลังออกลูก ตัวนี้ก็คืออินทผลัม สลัดเก็บกินไปเรื่อยๆเก็บเก็บกินใบเพิ่นนะคะ เก็บกินใบเพิ่นไปเรื่อยๆนู่น นี่ เห็นไหม มะเขือเทศ นี่ ตัวนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะ นี่มะเขือเทศ นี่เขาก็จะกำลังจะเริ่มสุกแล้วเพื่อนๆ เริ่มสุกแล้วนะคะเริ่มสุกแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เป็นแตงไทย แตงไทยก็กำลังออกลูกกำลังมีหน่วยหน่อยเพิ่นแซมออกมาให้เห็นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นต้นมะนาว บางนาวนี้เพิ่นก็จะออกดอกแล้วก็มีหน่วยให้ได้เก็บกินไปตลอดนะคะพี่น้อง โอ้ นี่นะคะ ส่วนไปทางนู้น ทางนู้นก็จะเป็น เป็นปลาผัก นั่นก็เป็นแปลงผักกวางตุ้งนะคะตอนนั้นก็เป็นฟักทอง ต่อไปฝั่งทางนี้ทางนี้ก็จะเป็น ผักคะน้าแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ มีถั่วฝักยาว ชมบรรยากาศในสวนนะคะยามมื้อแลงพี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ แต่คงจะบ่บ่ได้เก็บให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวเก็บแล้วก็จะ ค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องจ้า อืม ตอนนี้ก็คือสวนนี่ก็คือผักสวนครัวนะคะเพื่อนๆนี่ บรรยากาศนะคะ <laughs> งามบ่ งามบ่ ตอนนี้ก็คือมะเขือเทศ ปลูกไว้ก็พอได้กินเนาะพี่น้องปลูกไว้พอได้กิน นั่นคือต้นมะขาม <laughs> มะขามยักษ์เพิ่นว่า หน่วยเพิ่นก็ หน่วยเพิ่นกำลังออกหน่วยปีนี้นะคะเนี่ย กำลังติดลูกกำลังติดลูกปีนี้เป็นปีแรก ก็หน่วยใหญ่อยู่นะคะก็ เป็นที่พอใจอยู่นะคะพี่น้อง สวยไหม ตัวนี้สวยไหม อ่า สวยไหม โอเคค่ะ นี่ก็คือกระเจี๊ยบ ตัวนี้เป็นกระเจี๊ยบที่เก็บมาได้นะคะ จะเก็บมา ตัวนี้ก็คือแตง ส่วนตัวนี้เป็นผัก <laughs> ตัวนี้เป็นผักมีคะน้าสามยอดแล้วก็มีกวางตุ้งแล้วก็มีต้นหอมจะเอามาทำน้ำพริกค่ะ ต้นหอมนี่ ต้นหอมนี่จะเอามาทำน้ำพริก <laughs> เอามาทำน้ำพริกนะคะต้นหอมหอมแบ่ง กวางตุ้งนี่ก็จะมาลวกแล้วก็คะน้านี่ก็จะลองจะลองลวกดูนะคะ โมโหว่าสิกินได้บ่พี่น้อง <laughs> ลองลองทดสอบแขวเจ้าของเนาะ <laughs> ลองทดสอบแขวเจ้าของเพิ่นว่า <laughs> อี ลองลองทดสอบแขวเจ้าของเนาะพี่น้องนี่นี่ก็คือผักคะน้านะคะ คะน้าแล้วก็แตงแล้วก็กระเจี๊ยบ นี่ก็คือ กระเจี๊ยบนี่ก็จะล่องลวกบ่ล่องแล้วลวกจะลวกนะคะ คะน้าก็จะลวกกระจ้อน ผักกระจ้อนก็จะลวกคะน้าก็จะลวกกระเจี๊ยบก็จะลวกนะคะกินกับน้ำพริกนะคะ จะทำน้ำพริกกินข้าวนี่สุดยอด นะคะเพื่อนๆ